วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศนะคะ แล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะ พระบ้านทั่วทิศก็ 0954678770 นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านเขียนติดกันนะพี่นะโทรมานะคะ ถ้าเกิด add ไลน์เบอร์นี้ไม่ติดก็ขออนุญาตนะคะ add ช่อง พระบ้านทั่วทิศก็ได้นะคะ หนูไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทำไมนะก็เปิด เพิ่มเพื่อนนะ เปิดอัตโนมัตินะ แต่ว่าทำไมข้อความไม่ขึ้นนี่ต้องขอประทานอภัย มาจ้า พระรายการไหนที่ เอาเป็นว่าหนูจัดโปรแล้วกันนะ ใครที่รอนาทีทองอยู่นะคะ หนูจัดโปรนะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่นะ เป็นเนื้องาแกะนะคะ รายการนี้นะ เอาเป็นว่ารายการแรกนะ หนูขออนุญาตนะ เอาอย่างนี้ละกัน เอาเบาๆเลยนะ แจ้งราคาตรงนี้เลยนะคะ เอา 1,000 นะคะ 1,000 นะ เป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับ EP นี้นะ ไอ้ไข่เนื้องาแกะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ ราคานี้เอาจริง ซื้อยังไม่ได้เลยนะ หนูเอาแค่ 1,000 นะคะ ถัดมานะคะ เป็นกระดูกผีนะคะ วัดโพนะ รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ กันเหงื่อกันน้ำให้แล้วเป็นอย่างดี โอ้โห พระ ถึงแม้จะอยู่ในกรอบนะคะ ก็ยังเห็นนะ อย่างชัดเจนนะคะ วันนี้หนูจัดส่งพระให้ทุกรายการนะคะ ใครที่ปิดวันนี้รวมทั้งของที่ทั้งปิดเมื่อวานนะคะ อันนี้นะ พระหลวงพ่อยอดนะคะ วัดหนองปลาหมอนะ ลวดลายเนื้อหานะคะที่พี่นะชัดเจนมากๆนะคะ มา ถัดมาเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่น2นะคะ รายการนี้นะ ดูผิววิงวิง ผิวมันนะ โอ้พระสวยงาม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ บางพี่ๆหลายท่านอาจจะไม่สบายนะคะ แต่ว่าหนูหายแล้วนะ ถัดมานะคะ เป็นสิงห์นะ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษ เป็นสิงห์นะคะ หลวงพ่อมุ้ยนะ วัดดอนไร่นะคะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สิงงาแกะนะคะ สิงงาแกะนี่นึกถึงพี่นวินเลยนะพี่นวินนี่ชอบนะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเนื้อผงคุกรักนะคะ พระนี่ ดูดิ ผิวสวยนะคะสำหรับรายการนี้นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะหลวงปู่บุญนะลงชาตินะคะรายการนี้นะปิดทองด้วยนะคะปิดทองด้วย รายการถัดมานะคะปิดตานะหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะ เนื้อผงคุกรักนะคะรายการนี้แล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ พระสวยมากนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะ เนื้อผงคุกรักเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มี ปิดทองด้วยนะสำหรับรายการนี้นะโหดูลวดลายนิ้วมือเห็นได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็ ด้านล่างนะคะโหกลมเชียว สวยนะนี่ หลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกนะ รายการนี้เดี๋ยวหนูจัดให้ราคาเบาๆนะใครสนใจทักมานะคะรายการนี้ มาพร้อมนะคะเลี่ยมกรอบนะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะเจริญพรบนนะคะเนื้ออัปปาก้านะคะหลวงปู่ทิม อายุครบ95ปีนะคะพ.ศ. 17นะเหรียญปี17นะคะปีค่อนข้างลึกนะ มีโค้ด521โอ้โหเลขสวยด้วย ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจังหวัดระยองนี่ดูห่วงนะ โอ้ด้านข้างเหรียญก็สวยนะคะเป็นรอยตะไบนะโหเต็มองค์เลยนะคะนี่ แล้วก็ตรงห่วงนะมีคาบปิ้นนะคะเจาะขึ้นมานะเห็นด้านข้างก็มีขอบนะขึ้นมานะคะดูลักษณะเหรียญนะดูง่ายๆมากเลยนะตรงนี้นะคะองค์นี้นะ ตัวหนังสือก็เป็นแท่งคมนะคะ ตาจมูกโหจมูกโด่งนะเปลือกตาเป็นเม็ด หูนะคะ ปากเป็นรอยยิ้มนะ ถัดมารายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองนะคะลงยาด้วยนะ ยันนี่คมนะเห็นชัดเลยนะสวยแล้วเป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินเราก็รู้อยู่แล้วนะว่า เงินนะคะใส่ไปนานๆก็ดำนะ เหงื่อส่วนมากก็โดนเหงื่อก็จะดำนะคะดูง่ายมากเลยนะคะสำหรับรายการนี้นี่หน้ากากทองคำ เหรียญเจ้าสัวนะคะรายการนี้ เราไปค่อนข้างไวนะทำเวลาได้ดีนะคะถัดมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะเลี่ยมกรอบ วันนี้มี2องค์นะคะสำหรับรายการนี้นะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นองค์ที่สองนะ ถ้าใครโทรมาก็แจ้งหนูตั้งนิดนึงนะ พิมพ์ใหญ่นะ องค์ที่สอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ท่านไหนนะ มีไลน์ก็แจ้งก็ได้นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะ เราจะได้เช็คกันไวๆนะว่า องค์ที่หนึ่งและองค์ที่สองอยู่หรือเปล่า โอ้โห ดูผิวนะนี่ เนื้อมวลสารนะ ด้านหลังก็สวยนะคะ นี่แตกลายงานเลยนะ ใครชอบรายการไหนก็ทักทายเข้ามาสอบถามนะคะ ถัดมานะ อันนี้เป็นพระนะคะ สมเด็จนะ เกศชโย7ชั้นอกตลอดนะคะ อันนี้สวยมากๆนะ เกศชโย มาพร้อมเลี่ยมกรอบด้วยนะคะ เอาจริงๆหนูพูดเลยตรงนี้นะ ปกติเกศชโยนะ หนูเคยจำได้นะ หลักหลายพันอัพนะ อันนี้เลี่ยมกรอบเงินด้วยนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะ คร่าวๆนะ เวลาใครทักเข้ามาสอบถามราคาจะได้รู้ราคาคร่าวๆนะ สวยจริงๆ เห็นเม็ดแร่นะคะ ได้อย่างชัดเจนเลยนะ เต็มองค์เลยนะคะนี่ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ไปไวแน่นอนนะสำหรับรายการนี้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระสุพรรณนะ เนื้อชินเงินนะคะ รายการนี้ ก็พยายามเอาให้ดูนะ ให้ชัดทุกมุมนะคะ หูยานลพบุรีนะคะ รายการนี้เป็นพระเก่าเช่นเดียวกันนะ เนื้อชินเงินนะคะ เม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ เตรียมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันเหงื่อกันน้ำนะ วันนี้พระค่อนข้างเยอะนะคะ หนูก็ทำเวลานิดหนึ่งนะคะ นี่รายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อเงินนะ
พูดคุยมันสิ พูดจะขนาดไหนเนี่ย
ได้มาองค์เดียวนะคะสำหรับรายการนี้นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นนางพญาเข่าตรงนะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะสำหรับนางพญารายการนี้นะโหผิวมัน แร่บางไผ่นะคะ รายการนี้ วัดโมลีนะคะ มี2องค์นะคะ2องค์ นี่องค์ที่1นะคะ ก็ ใครชอบรายการไหนนะ หรือว่าไม่ได้ฟิกก็องค์ไหนก็ได้ก็เลือกให้ก็ได้นะคะ นี่เป็นองค์ที่2นะคะ ราคาเบาๆนะ องค์นี้เดี๋ยว2รายการนี้เดี๋ยวเอาราคาเบาๆนะคะ มาสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะ เลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะ ราคาไม่เบาอยู่แล้วนะคะสำหรับรายการนี้นะ บอกเลยว่าไม่ใช่หลักร้อยนะ เพราะว่าเป็นเงินนะคะ กรอบเนี่ยเป็นเงิน แล้วก็ ตรงสิงงาเนี่ย สิงเนี่ยเป็นเนื้องานะคะ สิงแกะนะ ต้นทุนมาสูงก็ต้องขายตามต้นทุนนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจโร เป็นพระนะคะเลี่ยมนะกรอบเงินชุบทองคำนะคะ เหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะ พระอาจารย์ฟั่น ช่วงนี้ไม่ได้พระเลี่ยมทองมาเลยนะคะเนี่ยรอบนี้ได้มา2 องค์นะ เนื่องจากปีใหม่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันหาไม่ได้นะคะสำหรับพระนะหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ที่1นะใครชอบองค์ไหนแจ้งรายการมานะคะ องค์ที่1นะ หลวงปู่ทวดเรายังอยู่กันที่หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อนวะทั้ง3รายการเลยนะ หลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เตารีดนะคะ PPFC ช่องหนูน่าจะยังไม่มีนะหลวงปู่ทวดนะหนูไม่ค่อยได้มานะคะ อุ้ยขอประทานอภัยอย่างยิ่งนะคะมือโดนนะขอประทานอภัย ถัดมาเป็นองค์ที่3นะคะ มือไม่โดนกล้องนานแล้วนะ <laughs> พอดียุงกัดนะคะยุงกัดนะหนูก็จะเกาคอนะ ก็เลย ชักมือกลับอย่างรวดเร็วนะ มา แถวสุดท้ายแล้วนะคะพระชัยวัฒน์เล็กนะคะ พระ3องค์เนี่ยพระชัยวัฒน์เนี่ยนะคะเป็นหล่อดินไทยนี่สำหรับพี่ๆ FC ท่านไหนนะถามว่าด้านล่างรอยตะไบเป็นยังไงนะนี่หนูเอาให้ชัดตรงนี้เลยนะคะเพราะว่า เคยขอรูปนะคะก็เราถ่ายออกมาบางทีมันไม่ชัดเนี่ยทำให้อย่างนี้นะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ คือพระสวยมากจริงๆนะ นี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะพิมพ์ใหญ่ได้มา2องค์นะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ ด้านล่างพี่เห็นใช่ไหมคะนี่รอยตะไบเห็นได้อย่างชัดเจนนะเต็มองค์เลยนะคะเต็มองค์ไม่มีที่เว้นที่ว่างเลยนะ โอ้โหอันนี้น่าสวยนะพระพักสวยมากดูแล้วฐานบัวนะคะนี่ ผิวสวยด้วยนะคะนี่ มีออกทองแดงนิดๆนะเขาเรียก สีแดงๆนะนี่ ตรงจีวรนะสวย อันนี้พิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่องค์ที่หนึ่งนะ โอ้พระองค์นี้ใบหน้าสวย อีกองค์นึงเป็นองค์ที่สองนะคะ พิมพ์ใหญ่นะ นี่สวยไม่แพ้กัน มีความเป็นธรรมชาตินะคะ นี่องค์ที่สองนะ เห็นไหมรอยตะไบเนี่ยมีทั่วองค์นะ ใต้เต็มใต้ฐานเลยนะ กลีบบัวก็เป็นกลีบอย่างชัดเจนนะคะ ผ้า ลวดลายของจีวรนะ นี่ มือแขนนะ สวยงาม ถัดมานะคะ เป็นรูปถ่ายนะ หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ด้านหลังนะ หลังโล่งนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะ โอ้โห บอกเลยว่าองค์นี้สวยมากๆสำหรับพระหลวงพ่อเดิม เมื่อก่อนเคยเหมามาด้านล่างมีรอยจานด้วยเห็นไหมคะ เคยเหมามานะ เคยช่วงนั้นขายรวดเลยนะ700 800นะ ได้พระบ้านมานะคะ ช่วงนั้นเหมาถูกมากนะ ขายถูก รายการนี้ไม่ได้นะคะ หลักร้อยไม่ได้นะ นี่นอกจากผิวนะ สวยมาก คมทุกอย่างเลยนะคะ นี่ตัวหนังสือนะ องค์พระจีวรใบหน้าหลวงพ่อท่านนะ มือโหสวยจริง หลวงพ่อปานนะคะ ขี่หนุมานนะ รายการนี้ มาที่รายการนะ ต่อกันด้วยรายการนะคะ พระพิมพ์ปางซ่อนหานะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เลี่ยมกรอบเงิน โอ้โห ดูเขียวนะ เขียวขึ้นกล้องเลยนะคะ รายการนี้ ทำเวลาได้ดีนะคะ พระสี่แถวนะ20 นาทีนะ20 นาทีนิดๆนะ จะไม่เยินเยอะนะคะ กระชับรวดเร็วนะ ขายได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็ชอบด้วยนะ ไม่ต้องดูนานนะ ถัดมานะคะ เป็นพระนะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ มีรอยจานด้วย ใครชอบรายการไหนทักทายเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ ถัดมาเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะ รูปไข่นะคะ หลวงพ่อเดิมรูปไข่ ด้านหลังมีรอยจานเป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับรายการนี้เห็นรอยจานนะ แล้วก็โห รอยเจาะนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะ เหรียญใบโพหลวงพ่อเนียมนะคะ วัดเสาธงทองนะ จังหวัดลพบุรีนะคะโหเหรียญเก่าโบราณมากๆนะเหรียญใบโพรายการนี้นะ ไม่ค่อยเจอนะคะ อย่างที่บอก ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะคะ หนูไม่ค่อยเจอเลยนะ พระผ่านการใช้งานแล้วนะคะพระสึกหรอแล้ว แต่สวยนะ มาถัดมานะคะเป็นพระนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ นะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ เหรียญรายการสุดท้ายนะคะ พระครูวิราชแดงนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ อายุ 82 ปี ผิวเหรียญนี่คือขรุขระเลยนะนี่ ไม่เรียบนะ ตาจมูกปากชัดเจน ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมเลยนะคะ พี่ๆนะ ปิดท้ายรายการด้วยเหรียญสวยนะคะนี่ ด้านข้างนี่รอยตะไบเต็มไปหมดเลยนะ เหรียญคมชัดลึกมากๆนะคะ ยันก็ชัดเจนนะ โอ้ดูเม็ดตาจมูกปาก โอเค รายการสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เป็นช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ID ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะ 0918376056 ทักไลน์มาไม่ติดนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ต้องขอประทานอภัยนะไลน์หนูไม่ขึ้นนะหนูไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะลองปรับตั้งค่าดูอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะพี่พระนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้ทุกรายการนะ เย็นๆรอรับเลขพัสดุได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ